กระเทียมหัวหอมคั่วแล้ว น้ำปลาค่ะ ขาดไม่ได้น้ำปลาร้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะพ้อกันอีกแล้ว กับลูกสาวอีสานพากินจ้ะมื้อนี้สิพามากิน น้ำพริกปลาทู ใส่น้ำปลาร้านัวๆจ้า ตัว ตัว ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็มีไข่ต้มน้ำจ้ะมันเป็นยางบักตุ่มก็เลยใส่ถ้วยไว้ค่ะ ย่านมันเลอะ ผักเข้ากับมี เมี่ยวค่ะผักแตง มะระ ดอกแคลวกค่ะ ผักกาดซ้อมพร้อม หน่อไม้ผักกระถินโอ้ยเยอะแยะ ผักชูรสน้ำค่ะ นึ่งลวกผักชูรส ผักคะน้าหวานนะคะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำกัน นางเอกเขาค่ะข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ก็กินคำใหญ่ๆโลดล่ะค่ะ มื้อนี้เน้นผักเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งเมืองนอก มากินน้ำข้าวนำกันค่ะ น้ำพริกปลาทูหอมๆค่ะ ผักเหนียวค่ะ มันเป็นยางบักตูม ก็เลยเอาช้อนซดเอา อากาศร้อนร้อนมื้อนี้ค่ะครึ้มแล้วล่ะฝนสิตกละ แซ่บตัวพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเหนียวกับป่นปลาทูค่ะ